คุณผู้ชมครับพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดในช่วงตั้งวงคุยของเราวันนี้มานั่งกันอยู่ที่วัดหนองบัวอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวลื้อที่ท่าวังผานะครับวันนี้มีแขกรับเชิญทั้งหมด4ท่านด้วยกันที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับท่านแรกนะครับคุณครูบุญยังคำยวงผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาหมู่บ้านดอนมูลครับสวัสดีครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณลำไยวงไทยประธานกลุ่มทอผ้าไทยลื้อสีธรรมชาติบ้านดอนมูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับอุ๋ยผัดเทพเสนนะครับสวัสดีครับ และท่านสุดท้ายนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหนองบัวนะครับ คุณแทนเทพเสนครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็รับทราบมาว่าที่จังหวัดน่านนี่อัตลักษณ์ความเป็นชาวลื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากนะครับมากกว่าจังหวัดอื่นๆเลยแล้วก็มีอิทธิพลที่สูงมากนะครับก็อยากจะทราบว่าชาวลื้อเนี่ยนะครับมาตั้งถิ่นฐานมาอยู่มามีอิทธิพลที่จังหวัดน่านได้ยังไงขออนุญาตถามอุ๋ยผัดกันนะครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ชาวไทยลื้อ เดิมแรกอยู่ที่12 ปันนาฮะ
ครับ
พอดีก็ที่ เหตุผลที่มาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านบัวเดี๋ยวนี้นะเพราะว่า ชาวไทยลื้ออยู่ที่12 ปันนา มันมีสมัยนั้นเป็นหลานกับน้า ซึ่งเป็นวงตระกูลของเจ้าหลวงเมืองล้านะ
ครับ
ก็ เป็นว่าแย่งสมบัติกันเนี่ยแหละ พอเดียวเกิดโรคราฆ่าฟันกันและชาวไทยลื้อของเรา ทนอยู่ไม่ได้เพราะว่าความสามัคคีมันแตกต่างกันความคิดไม่เหมือนกันเลยอพยพ มาทางใต้ก็ล่องตามลำน้ำน่านมาก็มาถึงที่เมืองน่าน มาตั้งรกรากที่เมืองน่าน ก็ประมาณสัก ชั่วหนึ่ง แล้วก็จากนั้นก็มาหาที่ทำเลหากิน ก็พอดีก็มาได้ที่เขาตึ๊ดขุมสิงที่ มันต้นห้างนี้แหละ
ครับ
เป็นทุ่งนา มาเห็นก็ ทางทิศตะวันออกก็มีลำน้ำย่าง ทิศตะวันตกก็มีลำน้ำน่าน ก็พอดีก็ไปรายงานกับ เจ้าเมืองน่าน ว่าได้ที่ทำเลแล้ว เจ้าน่านก็เลยให้เสนาอามาตย์ทั้งหลายและชาวไทยลื้อ มาดูว่าจะทำยังไงที่ สร้างเหมืองสร้างฝายมา ทำเป็นทุ่งนานะก็เลยมาได้ที่ฝายมาสร้างเหมืองสร้างฝายก็เลยมาบุกเบิกเป็นนาเขานาตึดผมสิง
ครับ
ก็เจ้านายที่มาร่วมก็ มีส่วนได้นะ เป็นนาเจ้านานายก็มี ชาวไทยลื้อก็มี มาช่วยกันบุกเบิกพอดีก็บุกเบิก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาหาที่ตั้งหมู่บ้าน ก็เลยมาดูว่า ฝากน้ำทางนี้ที่บ้านบัวเดี๋ยวนี้ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ ทางทิศตะวันตกก็มีน้ำหนองที่ออกมีน้ำน่าน ทางป่าก็มีน้ำก็น้ำปุกน้ำพูดนะ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำและป่าอุดมสมบูรณ์ เลยมาแผ้วถางตั้งโลกลากที่นี่จากเมืองน่านมานะ มาตั้งโลกลากที่นี่
อืม
ก็เป็นเริ่มแรก
อย่างนี้ก็แสดงว่าอพยพมาได้ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
ก็ อย่างที่ตามประวัติที่ผู้เฒ่าแก่เล่าให้ฟัง ประมาณสัก200 กว่าปีมาเนี่ย
อืม
200 กว่าปี
ครับก็จะมาอยู่ที่ ตรงบริเวณบ้านหนองบัวแห่งนี้
ลงวันนี้ก่อนนะศูนย์กลางก่อน
ก็เป็นศูนย์กลางก่อน ครับแต่หลังจากนั้นก็มีการ ย้ายถิ่นฐานออกไปในละแวกใกล้เคียงใช่ไหมฮะ
อันนี้กัน แล้วก็ต่อไปก็ เช่นว่า มีฝ่ายหนึ่งคือ เป็นเจ้าหลวงอนุภาพ พอเป็นเจ้าของชาวไทยลื้อจริงๆนะ
ครับ
เจ้าหลวงภาพก็มาดูว่าที่จะอยู่ตรงนี้มันก็ ที่ทำมาหากินก็กลัวจะ ขาดตัวบกพร่องวันหลังกลัว ไม่สะดวก ก็เลยแก้ไป หาที่ทำเลใหม่อีกก็ไปได้ที่บ้านโนเดี๋ยวนี้แหละ ยกเอาพวกไปตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นหมู่บ้านบ้านหนึ่ง เอาญาติพี่น้องของเจ้าหลวงอนุภาพมัน
อืม
ก็แกเป็นลูกหลานของเจ้าหลวงเมืองล้าโดยตรง
อืม
เจ้าหลวงอนุภาพ
ครับ ก็แสดงว่ามีอยู่หลายบ้านด้วยกัน ในอำเภอท่าวังผาแห่งนี้ ฮะทำไม อัตลักษณ์ที่แสดงออกของชาวไทยลื้อนะครับที่อยู่ในบริเวณอำเภอท่าวังผาแล้วก็จังหวัดน่านมันถึง เด่นชัดกว่าที่อื่นๆครูบุญยังช่วยแลกเปลี่ยนได้ไหมฮะ
พูดถึงอัตลักษณ์นะครับเนาะอันดับแรกชาวไทยลื้อก็มีภาษาเป็นของตัวเองคือภาษาพูด
ครับ
ซึ่งเป็นภาษาไทยตระกูลหนึ่งเรียกภาษาเดียวกับภาษาตระกูลกระไดหรือภาษาตระกูลไทยนะ แต่ว่า ชาวไทยลื้อนี่เมื่ออพยพเข้าสู่ถิ่นฐานอื่นแล้วนะซึ่งเขาคงความเป็นเอกลักษณ์หรือความเป็นอัตลักษณ์คือพูดภาษาไทยลื้อนะขณะเดี๋ยวนี้เด็กตัวเล็กๆก็ยังพูดอยู่นะฮะ
ครับ
บางครั้งนี่เราเห็นกลุ่มภาษาอื่นเขาอาจจะอายหรือเขาอาจจะลืมภาษาตัวเองอันดับแรกคือภาษา
อืม
สองก็คือว่าทำความเป็นไทยลื้อนะเช่นโดยเฉพาะวัดนะฮะ วัดที่นี่ก็มีวัดหนองบัวนะที่เราเห็นอยู่ข้างหลัง
ครับ
ถ้าที่ดอนมูลก็เป็นวิหารไทยลื้อที่วัดดอนมูลซึ่ง คงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะแล้วก็ มีกลุ่มคนชาวไตด้วยกันหรือชาวพื้นเมืองด้วยกันเนี่ยยังรับอิทธิพลด้านสถาปัตยกรรมไทยลื้อโดยเฉพาะวัดเนี่ยนะวิหารเนี่ย
ครับ
เข้าไปนะเพราะนั้นแล้วก็การปลูก สถาปัตยกรรมไทยลื้อเนี่ยโดยเฉพาะวิหารหรือพวกวัดเนี่ยนะฮะจะคงทนมีความสภาพคงทนแล้วก็อยู่ได้นานโดยเฉพาะวิหารหนองบัวเราดูวิหารหนองบัววิหารดอนมูลแล้วก็วิหาร ไทยลื้อที่รับวัฒนธรรมไทยลื้ออื่นเนี่ยยังคงความยังอยู่ได้จนถึงวันนี้เพราะว่าเขามี ได้ด้านภูมิปัญญาทางช่างมันมีความคงทน นะฮะอยู่หลายเรื่อง อีกอันหนึ่งก็คือผ้าทอไทยลื้อใช่ไหมนะฮะเป็นที่ โด่งดังไปทั่วนะไม่เพราะไทยลื้อที่จังหวัดน่านหลายๆที่นะที่เชียงราย ที่จังหวัดอื่นๆนะฮะถ้าพูดถึงผ้าทอแล้วผ้าทอไทยลื้อนะมีสีสัน และการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อนะครับนะโดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะนะการแต่งกายของผู้หญิงอย่างคุณลำไยถ้าเราพบเห็นเราจะเห็นว่าผู้หญิงเขาแต่งตัวสวยชาวไทยลื้อ
ครับ ครับ ครับอย่างที่คุณลำไยแต่งนี่ถือว่าเป็นชุดปกติ
ชุดไทยลื้อ เต็มยศค่ะ
เต็มยศอันนี้คือเต็มยศ
ก็จะมีตั้งแต่ผ้าสิ้น
ครับ
มีเสื้อปัดแล้วก็จะต้องมีสบาย
ครับเสื้อปัดนี่คือ
เสื้อป้ายค่ะ
อ๋อ
ภาษาไทยลื้อเรียกว่าเสื้อปัดไม่มีกระดุมแต่จะมีเชือกมัดอยู่2
อืม
จุด
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีสบายผ้า สบายหรือผ้าเช็ด เพราะว่าผ้าสบายด้วยเวลา ก็ใช้เช็ดเหงื่อได้ด้วยแล้วก็จะโพกหัวค่ะ
อืมครับ
ใส่ตุ้มหูลานเงินใส่เครื่องเงินคือเต็มยศค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นช่วงปกติที่ชาวบ้านเขาทำงานเขาก็จะ ใส่ผ้าสิ้นใส่เสื้อแล้วก็ม้วนผมเท่านั้น
อืมครับโพกหัวนี่ทำไมถึงต้องโพกครับ
โพกหัวนี่เพื่อเก็บผมนะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวลื้อด้วยเวลาเขาจะไม่ตัดผมสั้นเลยคนไทยลื้อจะไว้ผมยาวทั้งหมด
อืม
ตั้งแต่รุ่นเด็กจนถึงคนแก่
ครับ
จะม้วนผมไว้แล้วก็ถ้าไม่ให้ผมหลุดลุ่ยขึ้นมาก็ใช้ผ้าโพกค่ะ
ครับและในส่วนของลายผ้าทอนี่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวลื้อครับ
ค่ะลายไทยลื้อก็คือชื่อบอกว่าไทยลื้อจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือถ้าเห็นลวดลายที่เป็นลายข้าวหลามตัดเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอ่ะคือลายไทยลื้อ และก็นอกจากลายไทยลื้อก็จะมีลายน้ำไหลค่ะที่โด่งดังของชาวไทยลื้อเพราะชาวไทยลื้อเป็นคนคิดขึ้นมาจากวิถีชีวิต
อืม ครับ อืม ครับ
อย่างล่องเรือมาผ่านสายน้ำมาตลอดอย่างล่องจาก ทางเชียงรุ้งที่12ปันนามาต้องล่องเรือมาล่องน้ำโขงมา ประมาณ1วันหรือ1วัน1คืนเนี่ยก็จะเห็นแต่สายน้ำอะไรพวกนี้ก็จะคิดขึ้นมาว่า นำสายน้ำเนี่ย มาทอเป็นลวดลายคล้ายๆสายน้ำ
อื
ผ่านภูเขาก็จะเป็น
ม
ลายน้ำไหลภูเขาอะไรเนี่ย
ครับ
เขาจะคิดได้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเก่งยังไงของคนไทยลื้อนี่จะคิดเก่ง
อืมคือผ่านอะไรมาก็เอาธรรมชาติมาประยุกต์เป็น
ค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ลายผ้า
ค่ะ
เป็นธรรมชาติ
ใช้ธรรมชาติเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของตัวเอง
ครับเมื่อสักครู่ที่ครูบุญยังบอกว่าที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้สามารถจะรักษาวัฒนธรรมต่างๆได้ก็คือภาษา ของไทยลื้อนะฮะ ผู้ใหญ่แทนช่วย ลองพูดภาษาไทยลื้อให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
คือภาษาไทยลื้อเนี่ยถือเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของไทยลื้อจริงๆเลยที่เราจะละทิ้งไม่ได้นะครับ คือดังที่ท่านอาจารย์บุญยังได้พูดไปสักครู่นี้นะก็ยกตัวอย่างว่า อยู่ในครัวเรือนเดียวกันนี่นะ มันมีหลายคนเนาะ จะกินข้าว
ครับ
ก็เรียกมากินข้าว มา กินเขานี่นะ
อ๋อ
นี่มาทานข้าว เรียกกันมาอย่างนี้
ครับ
คือถ้าหากว่าจะให้ไปทำนานะจะให้ลูกไปทำนา วันนี้นี่กินเขาแล้วนี่ไปเยี่ยนาเนอะ นะ
อืม
นี่ติดตัวตลอดเลยจะไม่มีหายเลย
ครับ ก็ใช้สื่อสารกันด้วยภาษาไทยลื้อ
ครับครับ
นี่เป็นหลักเลย
ครับ
ครับอาหารของชาวไทยลื้อถือว่ามีอะไรที่เป็นพิเศษไหมครับผู้ใหญ่
จริงๆแล้วอาหารของชาวไทยลื้อนะ อาหารแต่ดั้งเดิมมาจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าหากินกับ วัตถุที่ขึ้นตามธรรมชาติในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาหร่าย น้ำจืดเคยได้ยินไหม
อืม
แต่ชาวไทยลื้อเรียกว่าไก่ ก็เป็นสาหร่ายถ้าหากพูดเป็นภาษากลางก็สาหร่ายนั่น
อืม
อันนี้นี่เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวไทยลื้อที่ละทิ้งไม่ได้และก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติเองด้วย
ครับ
แต่สมัยดั้งเดิมเนี่ย ทุกครัวเรือนถ้าหากอยากมื้อนี้อยากนึกอยากจะ กินสาหร่ายละจะทานสาหร่ายจะกินไก่ละ ก็ไปเก็บมาเองได้
อื
เอามาทำกินเองได้
ครับ
แล้วพวกประเภท ผักไม้ไส้เครืออะไรนี่เนี่ยจะปลูกขึ้นเองหมด นะปลูกเองในบริเวณบ้าน
อืม
ถึงเวลาก็หากินเอง
ครับ ครับเอาละครับพอจะเห็นภาพถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อว่ามีที่มาที่ไปยังไงที่มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึก ไปเรื่องของความเชื่อนะฮะความเชื่อของชาวไทยลื้อเนี่ยมีอะไรบ้างและพิธีกรรมต่างๆมีอะไรบ้างนะครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาตั้งวงคุยกันต่อนะครับ